ครับผมสวัสดีครับผมครับสำหรับใครครับที่อยากเป็นมืออาชีพครับพร้อมออกงานพร้อมเปิดพร้อมทุกอย่างสำหรับชุดนี้ครับผมชุดนี้ 36,900 บาทเท่านั้นครับผมมาชมกันชุดนี้ครับนี่ครับได้ไปด้วยครับชุด rack ครับผมครับไม่ว่าเป็นครับ rack ว่าเป็น mix ครับนี่เป็นชุด rack ได้ rack เราต่อสายครบทุกอย่างครับผมครับไม่ว่าเป็นครับ power ครับอยู่ใน rack ด้วยครับ AB 100 CR ครับผมอยู่ใน rack ด้วยครับไมค์ลอยอยู่ใน rack อีกต่างหากครับปลั๊กไฟอยู่ใน rack เหมือนกันครับปลั๊กไฟก็ทำหน้าที่ครับรวมอุปกรณ์ทุกอย่างเข้าในปลั๊กไฟครับเสียบไฟเส้นเดียวดังเลยครับไม่ต้องมีปลั๊กไฟไม่ต้องมีปลั๊กสามตาเสียบเต็ม rack ไม่ต้องครับเรายัดใส่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วครับผมครับพร้อมด้วยครับนี่ครับอุปกรณ์พิเศษอีกหนึ่งตัวครับ mix 4ไมค์1ตัวครับผมชุดนี้พิเศษยังไงครับในอุปกรณ์ mix ครับเรามีอะไรครบทุกอย่างจริงๆครับไม่ว่าเป็นฟังก์ชันเอฟเฟกครับนี่สามารถหมุนเปลี่ยนเอฟเฟกต์เอ็กโคในตัวได้หมดครับผมว่าเป็นระบบ USB ครับก็สามารถเสียบ USB หรือบลูทูธได้ด้วยสำหรับชุดนี้ครับผมพิเศษดีครับสามารถแยกเปิด USB ต่างหากนะครับผมมี EQ อีก EQ เพิ่มเบสเพิ่มกลางความแหลมในตัวอีกครับ7กราฟิกสำหรับตัวนี้ครับสามารถเพิ่มเบสเพิ่มกลางความแหลมในตัวสำหรับตัวนี้เลยไม่จำเป็นต้องมี EQ นอกครับผมครับทีนี้ครับขา Input ครับนี่ยังพิเศษดีครับ4 Input ปรับแหลมปรับกลางปรับเบสได้ในตัวต่างหากแยกเอฟเฟกต์ได้อีกครับผมครับ balance ซ้ายขวาอีกสำหรับ mix ตัวนี้ครับและพิเศษเลยครับนี่ช่อง aux ครับสำหรับมอนิเตอร์ครับร้านอาหารร้านดนตรีครับหรือมอนิเตอร์ในบ้านก็สามารถใช้ได้สำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วก็การต่อสายครับเราทำให้ทุกอย่างครับชุดนี้เหมาะสำหรับมืออาชีพมาเลยครับสำหรับใครที่ต้องการมีเครื่องเสียงครับใหม่ๆครับแนะนำชุดนี้ไปใช้ก่อนครับนี่ครับมีการเก็บสายให้อย่างดีครับผมครับมีการต่อสายครบทุกอย่างการ mark สายมีครบทุกอย่างนี่ครับใช้งานครับ เสียบไฟซีได้เร็วใช้งานได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมพร้อมด้วยเบส2กลาง2ครับตู้ก็มีหลายแบบตู้ BV ครับตู้เทอร์โบตู้ออเดอร์4ตู้ W ครับแต่ละตู้จะดังไม่เหมือนกันครับ BV ครับเหมาะสำหรับใครที่ฟังเพลงแบบสบายๆครับติดกระแทกนิดติดนุ่มลึกนิดครับแนะนำ BV ครับผมครับแนวเล่นสดครับนี่เทอร์โบครับตอบโจทย์จุดนี้น้องใครชอบแนวตึกตึกตักแนะนำตู้เทอร์โบครับผมออเดอร์4ครับจะได้ลูกคำรามมากขึ้นครับลูกคำรามคือลูกคางครับผมลูกสะเทือนหลังคาครับแนะนำออเดอร์4ครับผม W ครับรวมทุกความถี่ครับนู่นฝั่งนู้นครับรวมใส่ตรงนี้ทุกอย่างสำหรับ W ครับผมก็ได้ความถี่ตรงนี้ครับผมแต่ละสูตรจะดังไม่เหมือนกันครับแล้วแต่ท่านใดชอบครับชอบแข็งเทอร์โบครับผมชอบแบบนุ่มลึกความแรงหน่อยหนุ่น BV ครับผมชอบแบบหวานๆแบบลากๆครับนี่ผมแนะนำเลยออเดอร์4ครับชอบแบบรวมๆครับแนะนำเลย W ครับผมครับเสียงกลางครับนี่ครับในชุดจะได้ไป2ใบสำหรับเสียงกลางครับเป็นตู้ AB 12ครับผมในตู้ครับ12 นิ้ว 1 ดอกแหลม 1 ดอกครับแหลมตัวใหญ่ทั้งหมดครับหน้าตู้เป็นหน้าตะแกรงทั้งหมดครับผมทีนี้งานไม้อัดครับเห็นไหมครับเป็นงานไม้อัดแท้ทั้งหมดครับผมข้างตู้กลางครับเรามีหูยกครับไม่ว่าเป็นตู้เบสทุกรุ่นมีหูยกทุกรุ่นนะครับสามารถยกเคลื่อนย้ายได้เลยออกงานได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับชุดนี้ก็ตอบโจทย์ครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการไปออกงานครับต้องการมีเครื่องเสียงเล็กในบ้านรับจ้างออกงานชุดนี้ก็ถือว่าออกงานได้ในระดับหนึ่งครับคนสามารถ 20 30 40 คนสามารถควบคุมเสียงได้สำหรับตัวนี้ครับผมครับไปทดสอบฟังเสียงครับผม
อายเมื่อไปแล้วสึกแขกมาในงานเขาคงรู้ดีที่กลัวน้ำตาไหลซึมจึงเสียเธอ เมื่อเจอดอก ใจกันแล้วคงบ่มีแววรักคืนมาใหม่แต่อะไรก็ได้แต่ห้องนอนใส่หมอนหวนย้อนอดีตเก่าเคยเห็นเป็นและสงสารโตห่างผู้เดียวพันทาง กลางเดือนแล้วเมื่อน้องแก้วจากไป ยิ่งปวดหัวใจเมื่อไกลกลับมาทุกที ไม่นานน้องเขาก็ของแม่คนนี้ว่าเป็นของดีเถิดหน้านงเยา เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นคุกต้องบีบเขาคันเนื้อนวลคงสุธี รักน้องรักถูกหลักน้องคนดี เมื่อน้องพี่ขยี้ใจ ที่แลกรัก ทางตะวันจะอยู่ในทาง ตะวัน ว่านคำอ่อนว่าเขาวิ่งวอนใจเจ้าของเปลี่ยนก็เล่นนักอายไอ้สิ้นบ่เดือแค่กันเลือกันยังเสือของเขาทุกนั่งมองสุดกระบอกมีน้ำเมืองเงินของอายก็ยังมีพ่อแม่ในใจเป็นแผลก็ยังมีบนสารพ่อในหิตองแฟนทางน้องนักน้องมาได้แฟนทางน้องนักน้องมาได้แต่ว่าใจยังเห็นเลยมีคนดีอย่าง ที่แล สา ที่คนไทย
ครับจากฟังเสียงเพลงแล้วเราฟังเสียงไมค์ครับผมชุดนี้ก็ถือว่าได้เสียงที่สุดยอดมากครับผมเพราะว่าครับหนึ่งครับ ตู้ก็เป็นสูตรพิเศษที่เราออกแบบมาครับผมทำให้ความดังเพิ่มขึ้นไม่ว่าเป็น network ครับ เราออกแบบมาใส่แหลมตัวนี้โดยเฉพาะครับผมเปิดแล้ว ถึงแม้จะเป็นแหลมราคาถูกครับเห็นไหมครับไม่มีเสียงกัดหูเลยครับเราทำ EQ ใน network เราด้วยครับเพื่อเข้ากับตู้ตัวนี้ของเราครับกับตู้ AB12 ครับสำหรับชุดนี้ครับใน mix ก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายครับแฟลตอย่างเดียวที่เราใช้กันครับผมครับใน mix ตัวนี้ครับเห็นไหมครับฟังเสียงเอฟเฟกต์กันเลยครับทดสอบเช็คสอบเช็คสอบนี่ครับมี Echo Effect ใน mix นี้ทุกอย่างเช็ค ทดสอบนี่ใน mix ครับมีฟังก์ชันครบทุกอย่าง Echo Effect EQ ก็ยังไม่ได้ทำครับเปิดเสียงติด จากปากผมครับเข้า mix เข้า power ออกลำโพงครับดันน้ำเสียงนี่เลยครับโดยที่ไม่ต้อง boost ไม่ต้องปรับอะไรครับผมเนื้อเสียงดีแล้วครับรับรองว่าไม่ได้ปรับไม่ต้องจูนครับลำโพงก็ไม่ขาดครับข้อดีของการไม่ได้ปรับไม่ได้จูนครับโอเคครับฝากไว้ในชุดครับ 36,900 บาทจากเอกซาวด์ผมขอบคุณครับผม